ออนบอกว่าทำไมผู้ชายน้ำไม่ค่อยมีคะแล้วอย่างนี้เนี่ยจะมีลูกได้ไหมน้ำอสุจิไม่ออกค่ะอันนี้ไม่ได้บอกอายุมาด้วยนะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม
ถ้าเกิดว่าเพิ่งมีเหมือนเพศสัมพันธ์เลย สมมติเพิ่งมี activity อะครั้งแรกเราไม่มี
อืม
volume คือไม่มีปริมาณน้ำเชื้อออกมาเลย อันนี้มีโอกาสที่จะไม่มีบุตรได้นะคะ เพราะว่าคือตัวอสุจิมันก็ออกมากับน้ำหล่อลื่น นึกออกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง อันนี้จำเป็นต้องไปพบแพทย์ค่ะ เพราะต้องไปดูว่ามันมีปัญหาตรงไหน เช่นบางทีท่อที่มันเป็น เอ่อ ถ้าเทียบกันเป็นโรงงานเนาะ อาจจะมีที่ตั้งแต่ที่ผลิตน้ำอสุจิหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าเรื่องของท่อน้ำ ท่อน้ำเชื้อมันมีปัญหาอุดตันตรงไหนหรือเปล่า
อืมอืมอืม
หรือว่ามันเป็นผลมาตั้งแต่ของสมองในเรื่องของฮอร์โมนหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากมีลูกแต่ว่ามีปัญหาว่ามีเพศสัมพันธ์ สมมติว่ามี action ครั้งแรกเราไม่มีน้ำเลย ยังไงต้องไปปรึกษา
ค่ะ
คุณหมอค่ะ
ค่ะอ่ะ
นะคะ จะได้ช่วยได้ค่ะ
ค่ะเรื่องของการอยากมีลูกเนี่ยทุกวันนี้เรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะลองดูลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะช่วยแก้ไขได้
จริง ก็คืออย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าคุณผู้ชายอายุเยอะมากๆ
อืม
หรือคุณผู้หญิงเคสที่หมอเคยเจอว่าท้องอายุมากที่สุดอะคือเกือบห้าสิบ
อา
ก็คือคลอดได้ปกติฉันไม่ ไม่ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าตราบใดคุณผู้หญิงรังไข่มดลูกยังทำงานอยู่ ยังมีฮอร์โมนอยู่ คุณผู้ชายก็แข็งสุขภาพแข็งแรงดี ถึงมีปัญหานิดหน่อยเดี๋ยวนี้ทางการแพทย์ก็ก้าวหน้ามาก
อืม
ยังสามารถมีบุตรได้ไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร